สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่ Toyota Corolla Ae110 ถึงตอง1รุ่นหน้าหนูตูดเป็ดนะครับ วันนี้มีไฟหน้าไฟท้าย พลาสติกซุ้มล้อหน้า แผ่นใต้เครื่อง ยางขอบฝาท้าย ยางขอบกระจกหน้าหลัง กันสาดนะครับ ทุกชิ้นนี้เป็นของใหม่งานไต้หวัน เรามาเริ่มที่ชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้า งานไต้หวัน Depo ชุดละ2,199 บาทนะครับ โคมหน้าเป็นพลาสติก ไฟมุมพลาสติกนะครับ ตัวนี้ของตรงรุ่นเลย AE110 ถึงตอง1หน้าหนูตูดเป็ดนะครับ ไฮทอล์กใส่ไม่ได้นะ1ชุด4ชิ้น 2,199 บาท เฉพาะไฟมุมคู่ละ699 บาท คู่หน้าซ้ายขวาคู่ละ 1,650 บาทนะครับ ไฟท้ายแดงส้ม มีขั้วไฟพร้อมเอาไปติดตั้งเลย เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย ไม่ต้องแปลงนะครับ คู่ละ 1,650 บาทฟรีส่งเอกชน เป็นงานไต้หวัน Depo แดงส้มนะครับ พลาสติกซุ้มล้อ คู่ละ 950 บาทฟรีส่งเอกชน แผ่นใต้เครื่องคู่ละ 1,050 บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ กันสาดเป็นงานอะคริลิก มีกาว 3M พร้อมมาไปติดตั้งเลยนะ นี่จะเป็นงานอะคริลิกแบบนี้นะครับ ไม่มีบิดมีงอแน่นอน คุณภาพ ดีนะครับ มีกาว 3M พร้อมเอาไปติดตั้งได้เลยยางขอบกระจกหน้าชุบโครเมียม ตัวนี้ของเราจะมีเฉพาะยางขอบกระจกหน้าอย่างเดียวนะครับสำหรับชุบโครเมียม เส้นละ880 บาท ฟรีส่งเอกชน สีดำเส้นละ600 บาท มีหน้าหลังเลยนะครับ ยางขอบกระจกหน้าหลัง ทุกชิ้นเป็นของใหม่งานไต้หวันตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางฝาท้ายเส้นละ799 บาทฟรีส่งเอกชน ใครสนใจสินค้าโทร 096-2941961 สินค้าร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ